มาดูกันดีกว่า ห้า อันดับสงครามการต่อสู้กันนะครับที่ยาวนานที่สุดในเรื่องวันพีซนั้นนะครับจะมีสงครามไหนนะครับที่ยาวนานที่สุดนะครับเราไปดูกันเลยดีกว่าสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาทำคลิปสถิติกันดีกว่านะครับโดยผมนั้นจะเอาห้าสงครามที่ยืดเยื้อและยาวนานที่สุดในเรื่องวันพีชนะครับเท่าที่เขามีการบอกกันนะในเรื่องวันพีชนะครับมีการระบุเป็นจำนวนวันอย่างชัดเจนเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าห้าสงครามที่มันยาวนานที่สุดนั้นจะเป็นสงครามอะไรจะเป็นสงครามนะครับที่พวกคุณคิดหรือไม่นะครับแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มเหมือนเดิมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณหากกดแล้วไปดูกันดีกว่าว่าสงครามไหนจะยาวนานที่สุดเริ่มต้นที่สงครามแรกนะครับโดยจะกินเวลาห้าวันด้วยกันนะครับโดยจะเป็นศึกนะครับที่แจ็คนั้นปะทะกับเผ่ามิงนะครับหรือว่าปะทะนะครับกับอินุอาราชิแล้วก็เนโกะมามูชินะครับโดยจะเป็นราชากลางวันกับกลางคืนนะครับซึ่งการปะทะกันครั้งนี้นะครับกินเวลาทั้งหมดห้าวันด้วยกันด้วยสาเหตุนะครับที่สงครามครั้งนี้เนี่ยมันยืดเยื้อแล้วก็ยาวนานนะห้าวันในการต่อสู้เนื่องจากว่าแจ็คนั้นนะครับก็คือบุกมาที่เกาะโซนะครับเพื่อจะตามหานะครับนินจาอย่างไรโซนะครับเพื่อจะรีดเร้นข้อมูลนะครับจากไรโซนะครับแต่ว่านะครับเผ่ามิงนั้นก็คือเอาไรโซไปซ่อนไว้ไม่ให้แจ็คนั้นนะครับสามารถจับตัวได้และสาเหตุนะครับที่สงครามมันยืดเยื้อนะครับเนื่องจากว่าเนี่ยก็คือเผ่ามิงเนี่ยมันจะมีราชาสองคนนะครับสองคนนี้ทะเลาะกันก็คืออินุอาราชินะครับกับเนโกะมามูชินั้นทั้งสองคนทะเลาะกันโดยทั้งสองคนนะครับก็ตกลงกันแหละครับว่าคนนึงนั้นเนี่ยจะอยู่ช่วงกลางวันอีกคนนึงนั้นนะครับจะอยู่ช่วงกลางคืนก็คือจะเป็นราชากลางวันกับราชากลางคืนจึงทำให้ทั้งสองคนก็ผลัดกันนะครับแล้วก็หมุนเวียนนะครับในการต่อสู้กับแจ็คนะครับจนในท้ายที่สุดแล้วพวกเขานั้นนะครับก็พ่ายแพ้ต่อแจ็คไปนะครับโดยแบบว่าใช้เวลาในการต่อสู้ยาวนานถึงห้าวันด้วยกันซึ่งสาเหตุหลักๆนะครับที่ทางด้านอินุอาราชิกับเนโกะมามูชิแพ้นั้นเนื่องจากว่าตอนที่มาเลยเนี่ยพระจันทร์นั้นมันยังไม่พร้อมนะครับให้สองคนนี้เนี่ยก็คือกลายร่างเป็นร่างซูลองได้จึงทำให้ศึกครั้งนี้ยืดเยื้อมากๆเลยนะครับกินเวลาห้าวันจนท้ายที่สุดทั้งสองคนนั้นนะครับก็พ่ายแพ้ต่อแจ็คไปแล้วก็สูญเสียอวัยวะของตนเองนะครับก็ถือว่าโหดเลยนะสำหรับแจ็คนะครับในการเปิดตัวแรกๆนะครับเพราะตอนนั้นค่าหัวพี่แกเนี่ยก็ถูกเปิดมาที่ หนึ่งพัน ล้านเบรีนะครับสมัยนั้นเนี่ยพันล้านถือว่าเป็นอะไรที่มันเยอะมากๆเลยจึงทำให้ศึกครั้งนี้นะครับการปะทะกันก็คือแจ็คนั้นนะครับต่อสู้กับเผ่ามิงกินระยะเวลานะครับถึงห้าวันด้วยกันมาต่อที่สงครามที่สองนะครับซึ่งไอ้นี้เนี่ยจะกินระยะเวลาห้าวันเหมือนกันนะครับโดยจะเป็นการปะทะกันระหว่างเอสมาดักคีกับจินเบนะครับโดยสองคนนี้เนี่ยเคยเป็นศัตรูกันมาก่อนจริงๆจะเรียกว่าศัตรูเนี่ยก็ดูรุนแรงเกินไปนะครับก็คือเคยต่อสู้กันนะครับประมาณนั้นนั่นแหละเนื่องจากว่าก่อนที่เอสนั้นจะเข้าร่วมกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวพี่แกนั้นนะครับก็ห้าวส้นทีนเหลือเกินนะครับก็คืออยากจะจัดการฆ่าหนวดขาวเพราะว่าตนเองนั้นนะครับต้องการจะยิ่งใหญ่กว่าพ่อของตนเองอย่างโรเจอร์นะครับก็เลยคิดว่าถ้าเขานั้นฆ่าหนวดขาวได้เท่ากับว่าเขานั้นนะครับก็คือจะเป็นคนที่จัดการนะครับศัตรูของพ่อของตนเองได้ จึงมุ่งมั่นเหลือเกินนะครับในการจะมุ่งตรงไปในการฆ่าหนวดขาวแต่จินเบนั้นนะครับไม่เห็นด้วยกับการกระทำครั้งนี้นะครับของเอสนะครับเพราะว่าจินเบนั้นสำนึกในบุญคุณของหนวดขาวเพราะการที่เกาะมนุษย์เงือกนั้นนะครับสามารถปลอดภัยได้นะครับไม่มีใครกล้ามารุกรานเนื่องจากว่าหนวดขาวนั้นเอาเกาะมนุษย์เงือกนะครับมาเป็นอาณาเขตของตนเองนะครับจินเบก็เลยสำนึกในบุญคุณของหนวดขาวก็เลยจะมาต่อสู้นะครับกับทางด้านของเอสมัตอาคีซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ต่อสู้กันเดือดเลยนะห้าวันเลยนะครับคือต่อสู้กันยาวนานมากๆซึ่งทั้งสองคนนั้นนะครับในท้ายที่สุดเลยเนี่ยก็หาผู้แพ้ชนะไม่ได้ด้วยความที่ว่าสู้กันนานห้าวันทั้งสองคนนั้นก็คือเหนื่อยล้าไปสลบไปนะครับจากการต่อสู้ไม่สามารถหาผู้ชนะได้จนในท้ายที่สุดทั้งสองคนเนี่ยก็คือเคารพซึ่งกันและกันก็เปรียบเสมือนเป็นเพื่อนกันแล้วนะครับ feel แบบว่าเออก็เคารพในฝีมือของอีกคนนึงนะและในท้ายที่สุดทั้งสองคนนั้นก็ไปในแนวทางของตนเองคนนึงไปเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดใช่ไหมส่วนอีกคนนึงก็ไปเป็นลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับตอนที่ เอส นั้นนะครับกำลังจะถูกประหารนะครับจินเบนะเนี่ยก็ยอมเลยนะที่จะไม่ร่วมมือนะครับกับทหารเรือนะครับในการไปปกป้องนะครับให้หนวดขาวบุกมาก็คือพี่แกยอมถูกจับเข้าคุกอิมเพลดาวไปเลยนะครับด้วยสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ที่มีต่อเอสโดยจะเป็นสัมพันธ์ฉันเพื่อนนะครับก็เลยตัดสินใจนะครับในการไม่เข้าร่วมมหาสงครามมารีนฟอร์ดก็เลยถูกจับเข้าคุกอิมเพลดาวไปนะครับถือว่าเป็นการตัดสินใจนะครับที่โคตรจะใจใจเลยมาต่อที่สงครามที่สามนะครับอันนี้เนี่ยก็อันดับที่สามเนาะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เท่ากันกับอันดับที่สี่อันดับที่ห้านี่แหละก็คือห้าวันเหมือนกันโดยจะเป็นการปะทะกันนะครับกับกลุ่มโจรสลัดของเก็กโคโมเรียนะครับที่ปะทะกับกลุ่มโจรสลัดร้อยศูนย์ไคโดโดยการต่อสู้ครั้งนี้นะครับก็เป็นในยุคสมัยที่ไคโดนั้นมายึดประเทศวาโนะนะครับโดยในตอนนั้นเลยเนี่ยเก็กโคโมเรียนั้นนะครับก็บุกมานะครับที่ประเทศวาโนะก็มาต่อสู้นะครับซึ่งในตอนนั้นจะเป็นการต่อสู้กันณแคว้นริงโกนะครับก็จะเป็นแคว้นแคว้นหนึ่งนะครับของประเทศวาโนะนะครับซึ่งการต่อสู้ในตอนนั้นนะครับก็ยังเป็นสมัยที่ไคโดนั้นยังไม่ได้โหดจนถึงทุกวันนี้นะจึงทำให้การต่อสู้นั้นยืดเยื้อนะครับถึงห้าวันด้วยกันนะครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วการต่อสู้ครั้งนี้ก็สิ้นสุดลงนะครับโดยโมเรียนั้นนะครับก็เป็นคนขโมยศพของริวมาไปในตอนนั้นแล้วก็พ่วงด้วยนะครับดาบในตำนานนะครับอย่างดาบชูซุยซึ่งผลของสงครามครั้งนั้นนะครับโมเรียเนี่ยก็สูญเสียนะครับลูกเรือของตัวเองไปเนี่ยแทบทั้งหมดเลยก็ถือว่าเป็นสงครามที่มันยืดเยื้อละกันในการต่อสู้กันระหว่างสองคนนะครับโมเรียนั้นก็จริงๆนับว่าพ่ายแพ้ได้นะเพราะว่าสูญเสียลูกเรือของตัวเองหมดไปนะครับแต่ก็ยังสามารถรอดชีวิตมาได้กับการต่อสู้นะครับกับไคโดในยุคสมัยนั้นมาต่อที่สงครามที่สี่กับอันดับที่สองนะครับโดยจะเป็นสงครามยืดเยื้อถึงสิบวันด้วยกันนะครับโดยจะเป็นการปะทะกันระหว่างสองพลเรือเอกนะครับในตอนนั้นนะครับอาคาอินุปะทะกับคุซันนะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยการต่อสู้กันระหว่างพลเรือเอกสองคนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบมันไม่เคยมีมาก่อนนะครับและเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากๆโดยสาเหตุการต่อสู้กันณตอนนั้นนะครับเนื่องจากว่าเนี่ยมันกำลังตามหาตำแหน่งจอมพลเรือคนใหม่หลังจากที่เซนโงคุนั้นนะครับก็คือลงจากตำแหน่งนี้นะครับโดยผู้ท้าชิงในตอนนั้นเนี่ยก็จะมีสองคน ก็คือจะมีคุซันกับอาคาอินุนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันยังตัดสินไม่ได้ว่าใครนะครับจะเป็นจอมพลเรือนะครับจึงเกิดการต่อสู้กันก็คือการต่อสู้กันระหว่างสองคนใครชนะก็จะได้เป็นจอมพลเรือของกองทัพเรือไปนะครับซึ่งการต่อสู้เนี่ยก็กินระยะเวลายาวนานถึงสิบวันเลยนะครับซึ่งเป็นการปะทะกันอย่างสูสีดูดีเลยล่ะของสองคนนี้นะครับที่เกาะพังฮาซาร์ดนะครับและในท้ายที่สุดผู้ที่ได้รับชัยชนะนะครับก็เป็นอาคาอินุนะครับจึงทำให้เขานั้นก็คือขึ้นเป็นตำแหน่งจอมพลเรือของกองทัพเรือนับตั้งแต่วันนั้นนะครับและอาคาอินุนั้นก็ไม่ได้ฆ่าทางด้านของคุซันนะคุซันหลังจากนั้นนะครับก็เลือกและตัดสินใจที่จะลาออกจากกองทัพเรือนะครับก็ feel แบบว่าก็ไม่อยากอยู่ภายใต้นะครับอานัตนะครับของทางด้านของอาคาอินุก็เลยทำให้ทั้งสองคนนี้แตกหักกันไปนะครับนับตั้งแต่วันนั้นโดยทั้งสองคนก็มีเส้นทางที่ต่างกันเนาะอย่างอาคาอินุนั้นก็ไปเป็นจอมพลเรือส่วนทางด้านของคุซันปัจจุบันนี้นะครับก็ไปเป็นพันธมิตรนะครับกับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ feel แบบว่าก็กลายเป็นโจรสลัดไปเลยล่ะเรียกได้ว่าเป็นเส้นทางนะครับที่แตกแยกออกจากกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับระหว่างสองคนนี้กับสงครามสิบวันนะครับแสนดุเดือดนะครับของคนระหว่างพลเรือเอกทั้งสองคนที่อันดับที่หนึ่งเลยนะครับการต่อสู้สุดแสนจะยาวนานหนึ่งร้อยปีนะครับการปะทะกันระหว่างดอลลี่คนยักษ์ปะทะกับโบกี้นะครับเรียกได้ว่าทั้งสองคนนี้เลยเนี่ยเป็นการต่อสู้ที่นานมากเลยนะครับหนึ่งร้อยปีโดยต้นเหตุเนี่ยมันมาจากที่ก่อนหน้านี้ทั้งสองคนเนี่ยก็คือเป็นเพื่อนรักกันมาก่อนนะครับทั้งสองคนออกเดินทางนะครับจากดินแดนเทพอลูบาบูนะครับซึ่งทั้งสองคนนี้เนี่ยก็ร่วมเป็นร่วมตายกันมาโดยตลอดเลยนะครับแต่อยู่มาวันหนึ่งนะครับทั้งสองคนเนี่ยได้ไปพักฉลองกันนะครับคือตอนนั้นเพิ่งชนะมาไปพักฉลองกันนะครับที่แบบว่าหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่งนะครับทีนี้เนี่ยมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งก็มาถามแหละครับว่าดาวแห่งท้องทะเลเนี่ยที่ทั้งสองคนล่ามาเนี่ยของดอลลี่แล้วก็โบกี้ทั้งสองคนเนี่ยของใครนั้นนะครับก็คือมีขนาดที่ใหญ่กว่ากันนะครับทั้งสองคนเนี่ยก็คือเถียงกันใหญ่เลยนะครับตกลงไม่ได้ว่าสรุปแล้วของใครนั้นใหญ่กว่ากันนะครับจึงเกิดการทดลองฝีมือกันนะครับที่เกาะลิตเติ้ลการ์เด้นที่แกนไลน์ซึ่งการต่อสู้ของทั้งสองคนนี้นั้นนะครับก็คือต่อสู้มาอย่างยาวนานหนึ่งร้อยปีตัดสินแล้วครับว่าใครกันที่เป็นคนที่แข็งแกร่งกว่ากันนะครับจนในท้ายที่สุดไม่สามารถจะตัดสินได้นะครับก็คือเป็นการต่อสู้กันทั้งหมด เจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ครั้งด้วยกันเรียกได้ว่านะครับเป็นการต่อสู้จากเรื่องขี้ปะติ๋วนะครับจนกลายเป็นเรื่องใหญ่และยืดเยื้อมาหนึ่งร้อยปีและผมเชื่อว่าน่าจะเป็นการต่อสู้นะครับที่ยาวนานที่สุดแล้วนะครับเท่าที่เรื่องวันพีซนั้นเคยมีมานะครับโอ้โหเป็นการต่อสู้ที่ยืนหนึ่งอันดับหนึ่งเลยล่ะคงไม่มีการต่อสู้ไหนนะครับที่จะยาวนานขนาดนี้นะครับนับระยะเวลาถึงหนึ่งร้อยปีด้วยกัน